สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ FC เบิร์ดสกูคนเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องพัชราสาวลาวคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องพัชรากะสิพาพ่อแม่พี่น้องนะมาเฮ็ดหอเมียงเนาะกับบุญรอบซองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง บุญห่อข้าวสากเนาะ อันนี้ก็เป็นบุญรอบซอง อันนี้น้องพัชราก็มาแต่โรงเรียนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง บุญรอบซอง แล้วก็น้องพัชราก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะ ไปเฮ็ดห่อเมี่ยงเนาะ ห่อเมี่ยงก็คือเอาหัวไชไคตำตำอะไรพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิเฮ็ดอันนี้แม่นซื่อๆเนาะ แบบว่าถ้าแบบว่าของกินนะเป็นพวกมันเนาะ ก็สิเอามื้ออื่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าน้องพัชราก็บ่ได้อัดดอกตอนนะ เพราะว่าน้องพัชราก็อัดแต่ตอนลงวัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยว่าสิเป็นจั่งใดจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็มื้ออื่นจั่งเฮ็ดห่อข้าว ห่อของกินบ่แม่ ห่อของกินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็มีมันอันนั้นนี่อะไรเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งมื้ออื่นพร้อมพ่อแม่พี่น้อง อันนี้น้องพัชราก็สิไปตำเมี่ยงเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยบัดนี้กะ บัดนี้น้องพัชราก็สิมาซอยหัวไชไคเนาะพ่อแม่พี่น้อง หัวไชไค เอาสามหัวพอเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้อง ซอยเอาไปตำเมี่ยงเนาะ บ่แม่นเรื่องงมงายพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดมาแต่เชยเชียเลย
มาแต่พ่อแต่แม่
เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่
สงสาร
เฮ็ดมาเลยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ้านใดก็สิมี ถ้าว่าศาสนาพุทธเนาะ แม่นบ่แม่ มีเบิดบ่คู่บ้านบ่ มีเบิดคู่บ้านพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งน้องพัชราซอยแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้น้องพัชราก็สิมาอันซอยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ย้ายบ่อนไปเลยๆ จะเอิ้นเฮ็ดเพียงไหม ซานน้อยโพดพ่อแม่พี่น้องวันนี้ ซอยหัวไชไคก็สิเป็นพี่น้อง น้องพัชราห้องของไม้ ห้องอันเคียงสองชั้นเลยเนาะ แนมบ่เห็นนั่นแหละ วันศุกร์ อันนี้กะ วันเสาร์ก็ลงใส่บาตร มื้อเช้านี่แหละพ่อแม่พี่น้อง น้องพัสลากับประเทศขนมมกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปโรงเรียน โดยหนึ่งก็ว่าเช็ดขนมมกแหละก็เลย แต่ละมื้อก็มีแต่ไปโรงเรียนเนาะ ก็เลยประเทศขนมมก เนาะน้องพัสลาก็ซอยแล้ว แล้วเฮาก็ไปเบิ่งขั้นตอนอื่นกันเลยพ่อแม่พี่น้อง พัสลาก็สิมาตำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเอาหมากพริกใส่ พริกกระแดงแดง ใส่สามหน่วยสี่หน่วย นี่พ่อแม่พี่น้อง แล้วน้องพัสลาก็สิเอาหัวสะไคร้ หัวสิงไคใส่เนาะ เพราะว่าเพื่อบ่ให้เป็นการเด่นเข้าตา แต่กะถ้าเฮาบ่ใส่อาจสิเด่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยาคูเพิ่นก็เปิดนะเนาะ ถ้าแบบว่าเป็นมื้อนี่แล้วก็เพิ่นก็เปิดเนาะ เพราะว่าตอนเช้าก็เปิดแต่ 3 โมงเนาะ คนลุกประมาณ 3 โมง
เ
นาะพ่อแม่พี่น้อง พัสลาก็สิตำเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ตำกะ พัสลากะใส่บ่ได้หลายปานใดเนาะ พริก ใส่หลายกะบ่แซ่บ กะเฮากะบ่ได้กินเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้อันคล้ายๆ ว่าให้ผีกินนะ ปู่ย่าตายาย แบบว่า อันนี้ก็เป็นว่า เป็นแบบว่าพ่อแม่พี่น้องก็เล่ามาแต่สมัยมันพ่อแม่ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดมาแต่ดึกดำบรรพ์ พัสลาก็บ่ฮู้ดอก พัสลาบ่เป็นฮอดว่าค่ำสองค่ำเนาะ เฮาก็บ่ฮู้จักพ่อแม่พี่น้อง และบัดนี้น้องพัสลากะตำแล้วเนาะ มันยังไว้ ปลาดุกเพิ่นเอามาใส่แม่ น้องพัสลาก็สิมาใส่แป้งนัวเนาะ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าเฮาบ่กินเนาะ ใส่หลายเนาะ บ่ใส่ปลาแดกเนาะ ใส่แต่น้ำปลา น้องพัสลาก็สิมาใส่น้ำปลาเนาะพี่น้อง สูตรน้องพัสลาบ่ใส่ปลาแดกนะ พัสลาบ่ใส่ปลาแดกเนาะ น้องพัสลาสิตำใส่น้ำปลา แต่ว่าตำบักหุ่งน้องพัสลาก็สิบ่ใส่ ก็แซ่บอยู่ แต่ว่าเฮาก็ต้องเฮ็ดแซ่บๆเนาะ ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง ใส่ปลาแดกปรุงอาจจะบ่แซ่บส่ำปลาแดกเฮ็ดเองเนาะ ใส่หน่อยหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสิเค็ม เพราะว่าเบิ่งท่าทีน้องพัสราสิดใส่แล้วเนาะ สิดน้ำปลาใส่ก็ถือว่าหลายสุดแล้วพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องพัสรา สำหรับตำนี่น้องพัสราก็ตำแล้วเนาะ เฮาก็สิมา พูดอะไร ตักใส่ถ้วยก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไฟดังซึมๆ นี่พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งสีหน้าสีตาเลยเนาะ ซิมต่อ บัดนี้น้องพัสราก็สิมาห่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นมาอันเอาอันนี้ใส่ถุง ใช่ จักอันนั้นแม่ อันนี้
10
11 บ่
10
เออ กะ 10 ห่อเนาะ วางได้นี่เก้าบ่แม่ ตอนน่ะเก้า วันนี้ 10 เนาะ พัสราก็สิมาตักอันห่อเมี่ยงใส่เนาะ เฮาก็เฮ็ดแบบนี้เมี่ยน บ่ว่าถ้าพอหรือบ่พอเนาะ ถุงยางก็ใหญ่ พัสราก็สิเฮ็ดแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้าเฮาก็สิได้แต่เฮ็ดแต่ห่อเมี่ยง เออ บ่แม่น ห่ออันของกินนั่นแหละ ของกินแล้วก็มีมันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮ็ดตำก็บ่ได้หลายเนาะ น้องพัสราตำก็ตำน้อยเดียวนึง ถ้าตัวใดบ่พอเฮาก็สิเพิ่มใส่เนาะ น้องพัสราก็สินี่เนาะ ถ้าตัวใดน้อยน้องพัสราก็สิเพิ่มเติมใส่ให้ นี่พ่อแม่พี่น้อง รู้สึกว่าตัวนี้น้อยเนาะ เฮาก็เพิ่มใส่ น้องพัสราก็สิเพิ่มเติมใส่ นี่เนาะ นี่ หลังจากนั้นน้องพัสราเฮ็ดแล้วแหละเนาะ น้องพัสราก็สิมาขอดแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พัสลาก็สิขอดแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นน้องพัสลาก็เฮ็ดแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดเป็นห่อเป็นห่อแบบนี้น้องพัสลาก็ได้10ห่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งนำกันเลยว่าน้องพัสลานั้นสิเฮ็ดแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้น้องพัสลาก็สิมายายเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอานะใส่ก่อน เครื่องเหล่าใส่เบิด
สิใส่เนาะเอาอันนี้ยายใส่ มียอดหมากถั่วแล้วก็ใบมันต้นแล้วก็ใบยมพ่อแม่พี่น้อง เขาก็หักใส่เลยพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นน้องพัชราก็สิหักใบมะยมใส่เนาะ เฮ็ดแบบนี้เบิดคู่อันเนาะ
เฮ็ดอยู่นะบ่ปี โอ้ย ตลอดมือ อย่าเข้ามาใกล้บ้านใกล้เมืองก็ย่านเนาะ ค้อนงมเห็ดก็ได้
พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย
พัชรากะเฮ็ดอันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ครบบ่ หนึ่ง สาม หก เก้า 10 นี่ บัดนี้เฮาก็สิเด็ดยอดดอกบวบใส่ ยอดหมากเพียงก็ หมากหยังวะ ยอดหมากถั่ว
ห่านในถ้วยฮะ เว้าดังเด้อ
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ห่านมะเขือมะแขวง
เฮาบ่มีสมาธิ ยายยอดหมากอันนี้ใส่เนาะ หมากถั่วใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ก็มียอดแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอันห่อข้าวเฮาสิเฮ็ดมื้ออื่นเช้าพ่อแม่พี่น้อง ย่านมันบูด มีหยังก็ใส่เนาะ เด็ดไปสิเลย เนาะ หลังจากนั้นน้องพัชราก็สิมายายหมากมะเขือใส่พ่อแม่พี่น้อง ยายมะเขือ ยายเถอะละเพียงเถอะละเพียงแบบนี้เนาะ อยากใส่ตัวใดก็ใส่แลบอนี้ก็ใส่มักแขว้งน้อยเพื่อนพี่น้อง ใส่โลดอยากใส่จักหน่อยก็ใส่ได้เนาะ กินเครื่องโคมไปเลย มันจะกิ้งกับกิ้ง บ่พอเขาก็ ปิดใส่เลย แล้วน้องพัชราสิมาใส่ใบมันต้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เวลานาทีแต่ นี่ยอดหมักถั่วใส่ยอดหมักถั่วไปอีก ขาดเหลือใส่เลย ยอดมันต้นแบบนี้ใบมันต้นยอดมันต้น เด็ดใส่เด็ดใส่เลยเลยนะ ใส่แล้วกิน นี่เนาะพ่อพี่น้องหลังจากนั้นเราพัสลาก็เฮ็ดแล้วเนาะอันนี้ก็ใส่แล้วเลย ก็สิมาใส่ห่อเมี่ยง ยายใส่อันแนวละอันเนาะ ขอถ่ายรูปก่อน
อะไร
1,000 ลายว่าชีโตค่ะ
500
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไม่ใช่เราพูดละพัน
น้องพัชราก็สิมาห่อบัดนี้
เราเว่ากับค่อยได้บุ เราเว่าพูดละพันได้
นี่เนาะ
จักแล้ว
ราคาเท่าไรชีนเนี่ยมา คนละพัน ลายนะบุ
ก็บ่ได้หลายปานใด
2,000นี่บ่
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
500,000 ลายเท่าไหร่
น้องพัชราก็สิมาห่อแบบนี้เนาะ
เป็นบ่กระชามใหญ่
เต็มไปตามมันก็บ่ทุกข์เลย
ก็เห็นกระตากิน แต่บ้านเฮาพันเต็มคู่ได้
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ
น้องพัชราก็สิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะเฮ็ดจนแล้วแหละ หลังจากนั้นน้องพัชราเฮ็ดแล้วเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องห่อเมี่ยงเลย นี่เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง น้องพัชราก็ขอถ่ายรูปก่อน เนาะ นี่หลังจากนั้นน้องพัชราก็สิไป เฮาก็ไปเบิ่งว่าน้องพัชราสิเฮ็ดหยังต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ว้าว แท้
น้องพัชราก็สิมาเฮ็ดกับข้าวหมากข้าวพลูเนาะ ใหญ่โพดบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ถอดเอาในนี้ก็ได้เนาะ
เออ ถอดขัด ถอดขัดกัน
อันนี้ค่ะเป็นอันห่อแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ห่อหมากจีบกกยานี่สิเป็นแบบนี้เนาะ คล้ายๆ แบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีหมาก มีไม้นี่แหละ ไม้ขอกไม้คูน พัชราก็สิถอดเอาในนี้เนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง พัชราก็ขัดใส่กันแล้วแหละเนาะ นี่ หลังจากนั้นน้องพัชราก็สิมาอันปอกหน่อไม้เนาะ ปอกหน่อไม้แม่นใส่ห่อข้าว นี่น้องพัชราก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ หลังจากที่เฮาปอกหน่อไม้แล้วก็แล้วเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดเนาะ นอกจากมื้ออื่นเช้าเนาะ สิไปเกือเป็ดต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องพัชราก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้หั้นแหละ คลิปหน้าจั่งพ้อกับน้องพัชราใหม่ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามน้องพัชราแหน่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของน้องพัชราเนาะ สุดท้ายนี้น้องพัชราก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี